จากคนตีต่างมองคนละอย่าง จากคนตีว่ามีมุมตีคล้าย
เอาวางตรงนี้ค่ะ
เปลี่ยนเป็นปันกับตัว เกิดเป็นความผูกพันตรงหัวใจ
โอเค ทุกคนคะเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยนะคะจะเป็นเครื่องดื่มไว้สำหรับบริการนายแบบและนางแบบเท่านั้นนะคะรบกวนคนอื่นห้ามทานนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ แล้วก็เดี๋ยวให้พี่ช่างหน้าช่างผมเนี่ยไปทานข้าวกันได้เลยนะคะเพราะว่าน้องๆในแบบนางแบบกำลังมาแล้วค่ะ
ค่ะ เช่าเหรอคะคุณจันฉาย
จ้า
ให้ไปเลยค่ะ
โอ้จริงเหรอแหมขอบใจมากนะ
แม่กินข้าวกัน
ดูท่าทางน้องสาวเจเนี่ยจะได้ออกเรือนเร็วๆนี้ซะละมั้ง
เจพูดอะไรอ่ะ
ไม่ต้องมาเขินหรอกนะ คุณทัดเทพไง นี่ท่าทางก็สนใจฟ้ามากนะ แววตาที่เขามองฟ้าเนี่ยมันเป็นประกายปิ๊ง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 โอ้ยจนเจเนี่ยยังแอบสถานเองเลยฮะ
เจ
โอ้ยก็จริงอ่ะ
ถ้ากลิ่นด้วยไม่ได้ยินเขา
ไม่มีใครได้ยินหรอกได้ยินแล้วจะทำไมล่ะก็มันจริงอ่ะ หวานมากเลยเนอะ
เดี๋ยวเถอะ
ฮะ มาทำอะไรกันจ๊ะ
อ๋อคือว่าเราสองคนเข้ามาดูไงคะว่าเผื่อว่าจะมีอะไรให้เราสองคนช่วย
ใช่ค่ะ
มีให้ช่วยสิจ๊ะ ช่วยไปไกลๆแล้วก็กลับไปปฏิบัติหน้าที่ของตัวเองให้เสร็จเรียบร้อยก่อนที่จะเสนอหน้ามาช่วยส่วนอื่นดีไหมจ๊ะ ไปกันดีกว่านะคะเจ๊
โอเคจ้ะ
หลังม่านฟ้า เดี๋ยวแกก็รู้สึก
ขอบใจมากนะที่บอก คอยดูนะ คืนนี้ฉันจะทำให้นางนั่นอับอายขายหน้าจนต้องแทรกแผ่นดินหนีแหละ
คุณชิน่าของแมวเนี่ยเก่งที่สุดในโลกเลยนะกากะ เชิญค่ะ
คุณหญิงคะ นางชะนีมาเอากระเป๋าไปด้วยค่ะ
ขอบใจมากนะจ๊ะแม่ชื่นโอ้นี่ถ้าเห็นอะไรแปลกๆอีกโทรมารายงานด้วยนะ จ้า แม่ชื่นโทรมารายงาน
อ๋อ ครับ
ว่านางชีน่าเนี่ยออกจากบ้านไปตั้งแต่กลางวันแล้วล่ะลูก
ฮะ นี่จริงเหรอครับคุณแม่
จริงลูก
นี่หรือว่าเป็นเพราะที่หลายวันที่ผ่านมาเนี่ยเราทำเหมือนชีน่าไม่มีตัวตน ชีน่าก็เลยอึดอัดก็เลยกลับบ้านไปเลยครับ
ก็อาจจะใช่นะลูกนะ
แต่ผมว่า คนอย่างยายชะนีนั่นน่ะ หน้าด้านจะตายไปครับเรื่องแค่นี้ไม่ทำให้ยายนั่นยอมแพ้ง่ายๆหรอก ผมกลัวว่ายายนั่นน่ะจะมีแผลอะไรซะมากกว่านะครับคุณแม่
จริง
สวัสดีค่ะ
ว้ายแม่ชื่นเพิ่งโทรมารายงานว่ามันออกจากบ้านตั้งแต่กลางวันแล้วมันมาตรงนี้ทำไมเนี่ยมาทำไมเนี่ยฮะลูก
สวัสดีอีกครั้งนะคะคุณแม่
มาทำไมยะหล่อน งานนี้เป็นงานฉลองครบรอบ15 ปีของบริษัทของฉันไม่ใช่ครบรอบวันตายของพ่อหล่อนนะยะ
คุณแม่คะ วันนี้วันมงคลนะคะพูดให้มันเหมาะสมกับวัยแล้วก็ฐานะหน่อยสิคะ
นี่ ถ้าคิดจะมาป่วนกันแล้วก็ ฉันว่า เธอกลับไปดีกว่านะ
พี่เทียนคะ พี่เทียนอย่ามองชีน่าในแง่ร้ายสิคะชีน่าไม่ได้มาป่วนนะคะชีน่าแค่มาทำงานเฉยๆ
ว้ายตายแล้วน้องชีน่าค่ะแม่ มาตั้งแต่เมื่อไหร่คะเนี่ยตอนแล้วมาก่อนเวลาตลอดเลยอ่ะน่ารักมากๆเลยอ่ะ เออคุณแม่ค่ะเดี๋ยวขอตัวเอาน้องไปแต่งหน้าทำผมก่อนนะคะ
เห็นไหมล่ะคะชีน่าบอกแล้วว่าชีน่าไม่ได้มาป่วนแค่อยากจะมาเซอร์ไพรส์ว่าที่สามีก็เลยไม่ได้บอกทุกคนว่าชีน่าจะมาเป็นหนึ่งในนางแบบที่จะเดินแฟชั่นในวันนี้ บ๊ายบายค่ะบูบู
ไปเลยค่ะมาเลยค่ะเดี๋ยวแต่งให้เลิศๆเลยอะ
ตายแล้ว ใคร เป็นคนเอาไอ้นางนี่เข้ามาเนี่ยฮะใครเป็นคนให้มันเดินแบบตายแล้วที่อยากจะรู้ใครฮะผลงานใครนี่
มาเลยค่ะ แหม อ่ะนั่งรอตรงนี้ก่อนเลยค่ะน้องชีน่าค่ะ อุ๊ยตายละสงสัยช่างหน้าผมพี่จะไปทานข้าวกันนะคะเดี๋ยวน้องชีน่ารอตรงนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวพี่ไปตามช่างมาให้ โอ๊ยโอ๊ยนี่เดี๋ยวพี่เอาข้าวมาให้ทานอย่างนี้เลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
น่ารักกันเราอ่ะแหม
อยู่ไหน อะไรอะไร เล่นบ้าอะไรกันตกใจหมดเลย นี่พวกหล่อนเฮ้ย หัวใจจะวาย
นี่ค่ะ เหมือนที่สั่งเอาไว้
ใช่ค่ะ
เอาสวัสดีครับ
เดี๋ยวสั่งเครื่องดื่มมา
สวัสดีครับเป็นไงบ้างครับสบายดีนะครับ
มีอะไรแบบให้บอกได้เลยนะคะเดี๋ยวแก้ไขให้ทันที
ขอบคุณมากครับตามสบายเลยนะครับ ครับ
ขอบคุณนะคะ
คุณฟ้าครับ วันนี้นี่ คุณฟ้าสวยมากเลยนะครับ
พูดแบบนี้หมายความว่าวันอื่นๆฟ้าไม่สวยเหรอคะ
ไม่ใช่อย่างนั้นครับสวยทุกวันเลยครับแต่ว่า วันนี้นี่ คุณฟ้าสวยเป็นพิเศษครับ สวยสวยมากครับสวยจริงๆครับ
โอ้โหเอาฟ้าเชื่อแล้วค่ะว่าสวย
นี่
<laughs> ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฟ้าขอตัวไปดูแขกกันด้านนู้นก่อนนะคะ
ครับ เฮ้ย โอ้ย จะลืมบอกเรื่องชีน่าอีกแล้ว
เป็นยังไงบ้างคะเรียบร้อยไหมคะเดี๋ยวอีกสักครู่ในงานจะเริ่มแล้วนะคะเร่งมือหน่อยนะคะ
โอเคอ่ะเร่ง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 
เอาน้องคะแต่งหน้าหรือยังมาแต่งหน้าเร็วช่างว่างแล้วค่ะ